สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีเมถุนค่ะเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็คำแนะนำนะคะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะ เอาล่ะนะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า Page of Cup Knight of Cup King of Cup The Hangman Eight of Cup Queen of Cup Death สี่ดาบ สามไม้ Judgment นะ Page of Wands แล้วก็ The High Priestess นะคะนะ เอาล่ะนะแนนก็เห็นพลังงานของชาวราศีเมถุนแล้วนะคะนะอ่ะชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะคุณจะมีความสุขนะคะอ่าเวลาที่ทำอะไรเนี่ยคุณก็จะได้รับคำชื่นชมหรือว่าความช่วยเหลือนะจากคนรอบข้างนะคะอ่าตัวคุณนะเดือนนี้จะมีเสน่ห์มากๆนะคะทำอะไรเนี่ยก็มีคนคอยสนับสนุนหรือว่ามีคนคอย support นะฮะด้วยความเสน่หาของคุณด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ความสามารถของคุณนะคะเดือนนี้นะคะคนไหนที่มีปัญหาเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตที่แบบหาทางออกไม่ได้นะคุณจะหาทางออกได้นะและก็เคลียร์จบยุติหรือว่าแก้ไขปัญหานั้นนะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นะคะนะแล้วก็นะ คนไหนนะที่แบบรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้นะคุณสามารถนะหาทางนะแก้ไขนะด้วยการที่ปรึกษาคนรอบข้างหรือว่าคนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวของคุณได้นะแล้วคุณเนี่ยจะหาทางออกดีที่สุดเลยทีเดียวนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวหรือว่าอย่าเครียดคนเดียวจนทำให้คุณเนี่ยนะมีความกดดันหรือว่านะอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพแบบแย่ได้นะก็ให้คุณเนี่ยนะหาคำปรึกษานะจากคนรอบข้างได้นะเพราะว่าเขาพร้อมที่จะแบบช่วยเหลือคุณเต็มที่อยู่แล้วนะคะคุณลดอีโก้ลงนิดนึงหรือว่าลดทิฐิลงนิดนึงแล้วคุณจะมีทางออกที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะเดือนนี้นะคุณจะมีความก้าวหน้านะทางด้านหน้าที่การงานนะหรือนะคนไหนที่กำลังคิดจะขยับขยายธุรกิจนะคุณจะแบบมีโอกาสที่ดีนะหรือว่าเป็นจังหวะของคุณที่คุณจะได้รับในการที่จะเติบโตหรือว่ามีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองทางด้านการงานหรือว่าธุรกิจคุณแน่นอนนะคะนะแล้วก็นะคนไหนนะที่ชอบทำบุญนะเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะให้คุณเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะคุณจะมีความโชคดีหรือว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองคุณจากคุณที่ทำบุญนั่นแหละนะนะแล้วก็บุญเนี่ยจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยนะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้คุณเนี่ยนะปฏิบัติแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูจากสิ่งที่คุณทำแน่นอนนะคะนะอ่าเดือนนี้นะคะให้ระวังคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะเขาจะแบบขัดแข้งขัดขานะหรือว่า อยากจะเลื่อนขาเก้าอี้คุณก็ว่าได้นะคะก็ให้ระวังด้วยนะคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแบบม้ามืดหรือว่าเก่งทางด้านการงานนะก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยนะแบบเสียหน้าหรือว่าอาจจะแบบทำให้คุณเนี่ยกดดันได้นะคะก็ให้ระวังในเรื่องของความประมาทนะอย่าประมาทจนเกินไปนะถ้าหากคุณเนี่ยนะไม่ประมาทก็จะทำให้คุณเนี่ยนะแบบไม่มีใครมาสามารถเลื่อนขาเก้าอี้ได้แน่นอนนะคะนะอ่าแล้วก็เดือนนี้นะจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะหรือว่านะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณทั้งๆที่คุณอาจจะมีคนรักมีแฟนนะมีแบบคู่ชีวิตอยู่แล้วนะหรือว่าแบบมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะเขาก็ไม่เกรงใจเกรงกลัวหรอกนะเพราะว่าเขาชอบนะคะหรือว่าไม่เปิดเผยว่ามีครอบครัวหรือว่ามีคนรักมีแฟนนะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของชู้สาวเกิดขึ้นได้นะก็ต้องระวังด้วยนะคะนะอ่าแล้วก็ อย่าพยายามที่จะไปสร้างปัญหาเข้ามาในครอบครัวนะคะนะก็ให้ระวังในเรื่องของนะคะการทำงานมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะเลื่อนขาเก้าอี้ถ้าหากคุณเผลอหรือว่าคุณประมาทนะแล้วก็สองนะคะในเรื่องของแบบ ชู้สาวนะคะคนที่มีครอบครัวให้ระวังด้วยนะเพราะอาจจะทำให้นะครอบครัวเนี่ยสั่นคลอนหรือว่าทะเลาะกันได้นะคะนะให้ระวังนะสองเรื่องนี้นะคะนะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยคุณสามารถจัดการหรือว่าเคลียร์หรือว่าควบคุมสถานการณ์ได้นะคะโอเคนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนะโอเคนะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะ ทางด้านการงานนะถึงแม้ว่านะจะมีความกดดันหรือมีคู่แข่งเข้ามานะแต่คุณก็สามารถเอาอยู่หรือว่าควบคุมได้นะเพราะตัวคุณเนี่ยนะไม่ประมาทและก็มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะคุณมีความหนักแน่นแล้วก็มีความแบบมั่นคงในเรื่องของงานมากๆนะคะคุณแบบจะไม่ให้ใครเข้ามาวุ่นวายนะคะในเรื่องของงานคุณหรือว่ามาแทรกแซงงานของคุณได้แน่นอนเพราะคุณเป็นคนที่รอบคอบหรือว่าแบบมีแบบสติในการที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะเดือนนี้นะคุณค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหานะคุณสามารถนะแบบรู้วิธีในการนะจัดการวางแผนการเงินดีนะคะหรือคุณมีช่องทางในการหาเงินมากกว่าหนึ่งช่องทางทำให้การเงินคุณเดือนนี้ไม่ติดขัดแล้วก็ไม่ฝืดเคืองนะคะสามารถนะมีความสุขในการใช้จ่ายเงินได้ดีเลยทีเดียวนะคะนะโอเคมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเนี่ยจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดนะคะเป็นยังไงนะคะ คนโสดนะคะมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะมุ่งในเรื่องของงานแล้วก็เงินนะยังไม่พร้อมที่จะแบบมีใครเข้ามาอย่างจริงจังนะถามว่ามีคนเข้ามาชอบไหมมีนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆวนเวียนด้วยนะก็ให้คุณพิจารณาดีๆนะว่าสมควรที่จะให้โอกาสไหมนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำนั้นนะสมควรที่จะได้รับโอกาสที่ดีจากคุณไหมนะคะนะเพราะว่าช่วงนี้คุณเนี่ยนะมีความแบบปังปุริเย่นะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคุณรู้สึกว่ามีความสุขมากๆนะในเดือนนี้หรือว่านะมีความเจริญก้าวหน้ามากๆนะทำให้คนเก่าหรือว่าสิ่งเก่าอยากจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าสมควรที่จะให้โอกาสไหมนะคะนะโอเคนะมาดูซิว่าคนมีคู่นะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะมีคนเนี่ยนะอยากจะเข้ามานะขายขนมจีบให้คุณนะคะแต่ก็นะขึ้นอยู่คุณว่าคุณจะแบบเปิดรับไหมนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยนะมี power มากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นมีอำนาจบารมีมากขึ้นแล้วก็มีฐานะการเงินที่มั่นคงมากขึ้นนะสิ่งที่คุณเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ก้าวหน้านี่แหละทำให้คนรอบข้างหรือว่านะคนที่สามที่สี่เนี่ยอยากจะเข้ามาแบบ สานความสัมพันธ์กับคุณนะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยหนักแน่นนะอย่าหวั่นไหว นะคะถ้าหากคุณหวั่นไหวเปิดรับใครเข้ามานะก็อาจจะเกิดปัญหากับคนรักหรือว่าครอบครัวคู่รักของคุณได้นะคะจะต้องมีความหนักแน่นนะเพราะว่าช่วงนี้คุณเนี่ยรู้สึกมีความแพรวๆมากเลยทีเดียวนะคะนะโอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะ เป็นยังไงนะคะทางด้านสุขภาพนะมีความสุขมากๆนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะไม่ค่อยมีนะคะถึงแม้ว่าจะมีแต่คุณก็สามารถควบคุมได้หรือว่า control ได้นะไม่มีโรคอะไรที่จะเข้ามาทำให้สุขภาพของคุณแย่นะเพราะคุณเป็นคนที่นะค่อนข้างแบบ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพมากนะตรวจเช็คสุขภาพบ่อยมากนะคะไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านสุขภาพทำให้คุณเนี่ยกังวลใจนะไม่ว่าคุณจะมีโรคประจำตัวหรือว่าไม่มีก็ตามนะคุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังมากๆเลยทีเดียวนะคะสุขภาพดีมากในเดือนนี้นะคะไม่ทำให้คุณเนี่ยนะแบบกังวลหรือว่าเครียดนะคะเอาล่ะมาดูซิว่า คำแนะนำนะเป็นยังไงบ้างนะคะ คำแนะนำนะเป็นยังไงบ้างนะคะ คำแนะนำนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะคุณจะมีความสำเร็จนะมีคนชื่นชมเชยชมแล้วก็มีคนเนี่ยนะอยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะไม่ว่าจะในทางด้านชู้สาวหรือว่าทางด้านแบบเพื่อนกัลยาณมิตรหรือคนรอบข้างก็ตามนะเขาอยากจะเข้ามานะเพื่อที่จะแบบหาผลประโยชน์จากคุณนะเพราะด้วยความที่คุณมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตนะงานเงินความรักหรือแม้กระทั่งชีวิตดีนะก็เลยมีคนเนี่ยอยากจะเข้ามาแบบสร้างความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะก็ให้คุณสแกนดีๆด้วยว่าคนที่เข้ามานั้นนะสมควรที่จะได้รับความสัมพันธ์จากคุณไหมนะความสัมพันธ์นั้นไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของชู้สาวอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแบบกัลยาณมิตรหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะก็ต้องสแกนดีๆด้วยว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาด้วยความจริงใจไหมนะคะคุณจะต้องใช้เซนส์หรือว่านะใช้ประสบการณ์ที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้นะมาสแกนนะว่า คนนี้คนนั้นเนี่ยนะเป็นคนที่จริงใจไหมนะคะให้มีความรอบคอบมากๆนะรับรองว่าถ้าคุณมีความรอบคอบนะคุณจะได้เจอ partner ที่ดีแน่นอนนะคะนะเอาละจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ